ก็เลี้ยงวัวเป็นอย่างเดียว
อันนี้ชุด ชุดพอที่จะไปประกวด
ค่ะ
อ่าพี่พรพอชำไว้นะที่จะไปประกวดนะครับงานงานต่าง
รุ่นนี้เป็นวัวใหม่ที่เพิ่งเริ่มฝึก
ๆอ่าอันนี้จะเป็นลูกของ
ลูกของสีขาวสโนว์
เจ้า สโนว์นะครับ ถ้าสีขาวสโนว์สีแดงก็วีซ่านะครับ
สีแดงวีซ่า
อายุประมาณเท่าไหร่ครับพี่พรเนี่ยชุดเนี้ย ถึง
แปดเดือน
แปดเดือนนะ
ค่ะ
อืม
แปดเดือน
ก็คือมีมีน้องที่เขา ฝึก
ค่ะ ก็เนี่ยค่ะเด็กๆนี่แหละใช่
ฝึกจูงฝึก ฝึกจูงฝึกอะไรนะครับ
เด็ก
แล้วก็เอาไปเข้าประกวดทุกงานนะครับ งานด่านช้าง งานสุพรรณนะครับ มีหมดนะครับ
ๆค่ะ
พี่พรก็จะเอา
ไป
อีสานก็เคยไปนะพี่เนาะ
ค่ะ
อีสานก็เคยไปแล้วก็
ไปทุกที่ค่ะที่มีงานแทบทุกที่ที่มีงานถ้วยพระราชทาน
ก็มี ก็คือ อืม ลูกค้าก็จะ ทั่วไปแล้วตอนนี้นะครับ มาได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะเดี๋ยวจัดตรงนั้นก็ได้ค่ะเดี๋ยวขึ้นอันนี้ก่อน
อ่า ครับ เดี๋ยวนี่ครับ น้องเขา อันนี้ไปตัด ฟางมา
ไปช็อปมา
ไปช็อปมา ไปช็อปหญ้ามานะ ไปช็อปหญ้าที่แปลงมานะครับ
ใช่
เป็นหญ้าอะไรครับพี่พร
ยาแพงโกล่าค่ะ
แพงโกล่า
ค่ะ
อ่าก็เอามาให้สำหรับเด็กๆใช่ไหมครับหรือว่าทั่วทั้งหมดเลย
ใช่ ให้เอา ชุดที่อยู่กับเจ้ามาร์กอะค่ะเป็นวัวสาวคู่นะ
อ๋อสาววัวสาวนะ
ใช่
อืม เฉพาะตรงนี้บริเวณนี้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่พรถึงถึง
หนึ่งร้อยแล้ว
ถึงร้อยร้อยร้อยไร่เนาะแต่ถ้ารวมทั้งหมดเลยแปลงอื่นๆด้วยก็ประมาณสองร้อยกว่าไร่
หนึ่งร้อย ค่ะ ค่ะ
นะครับพี่พรยังอยากได้เพิ่ม <laughs> ยังคิดว่าจะขยายต่อไหมพี่พร
อยากจริงๆแล้วมันไม่อยากหยุดนิ่งนะ
หรือว่า
แล้วก็ไม่อยากถอย
หรือว่าหรือว่าตั้งเป้าว่าสักสี่ร้อยแม่อะไรเงี้ย
ไม่อยากหยุดอยู่กับที่แล้วก็ไม่อยากถอย
<laughs> อ่า
อ๋อพรนะชอบพรเป็นคนทำงาน
ครับ
แล้วก็รักในอาชีพนี้จริงๆแล้วพรอยากจะลุยแต่คราวนี้
อืม
คนช่วยไม่มีค่ะก็คือเรา
อื ม
ตัวคนเดียว
ครับ
มีพ่อแม่ก็อายุเยอะแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่ท่านก็เจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับ
ค่ะ อ่า พรก็สารพัดทุกๆอย่างในฟาร์มค่ะก็คือพรคนเดียวตอนนี้บริหารอยู่คนเดียวทุกๆด้านทุกๆอย่าง
ครับ อืม
มันก็ถามว่าหนักไหม ก็เอาเรื่องนะ
แต่ว่ามันมีความสุขเนาะพี่พรเนาะ
มันมีความสุขใช่
หนักแต่มีความสุขนะครับ
ใช่ จริงๆแล้วอยากขยาย อยากขยายอยากอยากเพิ่มปริมาณ
ครับ
แต่ว่า กรณีถ้าหากว่าพรเพิ่มปริมาณปุ๊บ เราดูแลไม่ทั่วถึง
ครับ
ค่ะ แทนที่จะได้มันก็กลับเสีย
อืม ครับ
ค่ะก็เลยประมาณนี้ค่ะ
แล้วพี่พรมีแนวโน้มที่จะบลีดเพิ่มไหมหรือว่าต้องนำพ่อคุมฝูงจากต่างประเทศเข้ามาอีกไหมครับพี่พร
เอา
มีแนวคิดไหม
ถามว่า มีค่ะ พรก็คิดว่าเดี๋ยว ให้เจ้ามาร์คแล้วก็มีเจ้าอเล็กอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ได้แชมป์ค่ะ รุ่นนี้
อยู่ไหนเนาะ
อยู่ทางหลังหลังบ้านนู้นนะคะ
อ๋ออ๋อก็ยังเจ้ายังอีกมีข้อหนึ่งนะ
ค่ะ ใช่ก็อีก
ไม่ได้ไปดูนะครับ
จะลองใช้งานอีกสัก
อืม
รุ่นสองรุ่น
ก็ก็คือขอดูผลผลิตเขาก่อน
ใช่ถ้าผลงานเขาดีพรก็ไม่ไม่ไม่ไปเอามาเพิ่มแล้วค่ะ
นะครับว่า ผลงานบรรลุของมาดีไหม อืม
พ่อวัวเนาะแต่ถ้าผลงานเขา ไม่โอเคพรก็ต้องไป ไปเอามา
อืมต้องไปเอามานะ แต่ถ้าถามว่าเจ้าวีซ่ากับเจ้าโซโนนี่ถูกใจไหมครับ
ถูกใจมากเออใช่
ถูกใจมากถูกใจมากด้วยและผลผลิตของเขาเนี่ยโห
ค่ะ
บ่มบะล่ำเลยนะครับบะล่ำมาเลย
ค่ะ
บะล่ำบะเหลือเลย <laughs> ตอนนี้ก็คือชุดที่จะปล่อยเนี่ยมีไม่เยอะนะพี่พรเนาะ
ค่ะ
หรือว่ามีคนมาเอาหมดหมดแล้ว เหลือประมาณเกือบแค่ประมาณไม่ถึงยี่สิบนะครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ มีมีมีติดจองแล้วก็มีค่ะหลายตัวเหมือนกัน
ปกติจะเยอะกว่านี้ อืม
ก็จะเหลือประมาณสิบกว่าตัว
ผมว่าเลือดร้อยก็ยังไงก็ขายได้นะพี่พรนะ
ไปได้เรื่อยๆค่ะ
ไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วไม่ได้ราคาไม่ได้ลงอย่างที่เราเราคิดกันนะครับ ผมเอามามาเอาตัวหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นลูกไข่ครับเจ้า เก้าศูนย์เจ็ดอ่ะ
สี
ศูนย์เก้าเจ็ดหรือสีออกนวลๆประมาณนี้สีประมาณนี้ครับ น่าจะเป็นลูกเจ้าสโนว์ไหม
น่าจะเป็นลูกสโหน
ครับถ้าเป็นถ้าเป็นเจ้าเจ้าวีซ่าน่าจะแดงเข้มเนาะ
ค่ะ
ผมเอาไปตัวหนึ่งนะถ้าสีประมาณนี้ครับสีสีออกนวลๆน่ะ ตอนนี้โอ้โห สู้เขาได้ทุกตัวขนาดไม่มีเขาอะ จะเป็นแม่คงฟูงไปแล้วนะครับ สู้ได้ตัวไหนที่ท้องออกมาแล้วก็มาแข่งกับเขาเนี่ยเขา กดได้หมดเลยอะเขาเก่งมากเลยนะครับ
ค่ะ
มีแรงเยอะนะครับ แต่ก็เชื่องแต่ก็เชื่องนะครับ
ค่ะ
ภาพรวมก็ทั้งหมดประมาณนี้นะครับ วันนี้เช้านี้วันเสาร์นะครับผมมาเอาเนี่ย ใส่ได้ไหมพี่พร
ได้ค่ะ
ประมาณยี่สิบกระสอบเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นได้ไหม
ครับ ยี่สิบลูก ก็ พาเดินดู ชุดนี้จะเป็นชุดที่พี่พรเขาเพาะนะครับเพื่อที่จะเอาไปส่งงานประกวดนะครับส่งงานประกวด ประมาณตั้งแต่แปดเดือนนะครับถึง ขวบนะครับขวบกว่านะครับเนี่ยแต่เจ้านี้ดูดิครับ สีแดงก็คือลูกของวีซ่านะครับนี่ก็จะมีฝุ่นข้าวโพดนะครับฝุ่นข้าวโพดให้กิน ผสมกับกากมันนะครับผสมกับกากมัน ไงลูก อืมทำให้เกาด้วยนะเนี่ยชอบด้วยนะเนี่ย อันนี้ตัว เพศเมียนะครับเพศเมีย นี่ครับมาดูดิ อ่า UN หนึ่งแปดแปดทับสองนะครับ เอช เค หกเจ็ดแปดนะครับ อีกหน่อยก็จะส่งเข้างานประกวดได้นะครับอืม พันล่ำเลยนะครับ ตัวเมียสวยมากนะครับ ก็คอกก็จะสะอาดเนาะตรงนู้นนะครับก็จะให้มัน เดินแปลงเดินเล่นนะครับตรง ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ แถมนะครับแถมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ อ่า เพิ่มเติม นะครับชุดนี้พร้อมปล่อยนะครับชุดนี้พร้อมปล่อย แปดขวบขึ้นไปแล้วนะครับเออแปดเดือนนะครับแปดเดือนนี่ สามารถนี่ครับพ่อพันธุ์ได้นะครับเนี่ย เป็นพ่อพันธุ์ได้นะครับ ยู เอ็น สี่ห้า สี่ทับสอง เอช เค หกเจ็ดแปดนะครับ มีทั้งเพศผู้และก็เพศเมียนะครับ นู่นครับมีนอนได้นะครับที่ท่านใดสนใจอ่า นะครับที่นี่ตัวผู้นะครับตัวผู้ อันนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะครับ ตัวเมียอยู่ที่ประมาณเจ็ดเดือนขึ้นนะครับเจ็ดเดือนขึ้นหย่านมแล้วพวกนี้นะครับ อ่า ยู เอ็น หกสี่หกทับสองนะครับ ยู เอ็น สามศูนย์หนึ่งทับสอง สามศูนย์หนึ่งเจ้านี้นะครับ ลูกของเจ้าวีซ่านะครับ อันนี้จะลูกของเจ้าสโนว์ ยู เอ็น เก้าสี่ศูนย์ อ่ะลุกขึ้นลุกลุก ลุกเลยลุกเลย มีอยู่ประมาณเกือบ ยี่สิบนะครับอ่าชุดนี้นะครับพร้อมปล่อยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับติดต่อกับพี่พรนะครับ อ่า ยุนยานมนะครับ ใครชอบโบ๊ทเทาโบ๊ทก็ได้นะครับ ถ้าชอบแดงก็ ราคาก็จะ เพิ่มมานิดนึงนะครับแต่ว่าหลักๆก็ คุยกับพี่พรนะครับเบอร์พี่พรได้เลยนะครับ ผมว่าเดี๋ยวอีกหน่อยผมก็จะมา เอา คุมฝูงนะครับมาเลี้ยง คุมฝูงตัวผู้นะครับเพราะว่า ของเขาดีนะฮะ เนื้อหนังได้หมดเลยนะครับ ขาใหญ่นะครับ เจ้าเจ้าวีซ่านะครับ ส่งลูกได้ดีกำพันธุ์ได้ดีมากเลยนะครับ ที่นี่พี่พรเขาทำเองหมดนะครับ ฉีดวัคซีนอะไรทำเองหมดเลยนะครับแต่ว่าจะให้น้องๆเป็นคนจับให้และแกก็เป็นคน ทำชุดพยาธินะครับชุดพยาธิชุดวัคซีนนะครับเท้าปากเปื่อยพี่พรจัดการเองหมดเลยนะครับ วัวก็สองร้อยกว่าแต่ว่าสามารถทำได้นะครับทำกับน้องๆนะพี่พรแกรักมากเลย แกรักนะครับ ชอบนะครับชีวิตที่มัน ไม่ต้องเนาะ ไม่ต้อง อีกอย่างก็อยู่ที่เราด้วยแหละนะ ไม่ชอบงานสังคมอะไรเงี้ยมาทำอย่างเงี้ยก็มีความสุขอีกแบบนะครับ อืม โชว์ตัวเลย ให้จับ <laughs> เนื้อหนังเขาดีมากนะครับอืม ออก ก้นจ้ำม่ำเลย ว่าพี่พรเขา ใส่ใจดูแลดีมาก ผมจะพยายามให้ตัวนี้มันลุกขึ้นนะ ตัวแดงมากเลยตัวนี้ ลุกเลยลุกเลยลุกเลยอ่า โชว์ตัวหน่อยครับพระเอกอ่านี่ครับ ไม่ดูเลยนะครับ อันนี้ลูกเจ้า วีซ่านะครับลูกเจ้าวีซ่า ตัวนี้แดงเข้มเลยฮะแดงเข้มเลย สูงเกือบประมาณร้อย ร้อยสามสิบแล้วนะครับ ดำหมดนะครับโบ๊ทเลยนะครับแดงเข้มเลย นี่ครับ ตัวนี้นะครับไม่รู้ว่ามีใครจับจองยังสองห้าสี่ทับสองนะครับ สองทับสี่ห้าสอง รอเลย อืม ผมจะไปสอบถามพี่พรหลังไมค์ดูนะครับว่า พอมีเท่าไหร่นะครับ อายุก็ประมาณ น่าจะประมาณเกือบสิบเดือนนะตอนนี้นะ มาดูมัน ไปอยู่พอไหม อืมเชื่องด้วยนะครับเนี่ยครับ ลูกเจ้าวีซ่านะครับ <laughs> หล่อเลยครับ ขอดูหน่อยสองห้าสี่ทับสอง ดูหลังครับหลังอ่านเลย ดูด้านหลัง ได้หมดเลยครับเนี่ยนี่คือวัวที่ พิมพ์นิยม <laughs> เรียกเรียกว่าพิมพ์นิยมนะครับรุ่นรุ่นเนี้ยตัวนี้นะครับพิมพ์นิยม ส่วนใครชอบแบบนั้นก็ได้นะครับแบบนั้นนะ ตัวนั้นนะครับ ออก เหลืองๆนะครับแล้วก็แต่โบ๊ทนะฮะได้โบ๊ทนะครับ ไม่ใช่ของกินลูก ยืนโชว์ตัวแล้วตอนนี้นะครับ เมื่อกี้ก็ยังนอนแอ่งแมงกันเลยตอนนี้เดินโชว์ตัวเลย อยากโชว์ความหล่อนะครับ อยู่ประมาณเกือบยี่สิบนะถ้าใครสนใจนะครับมีทั้ง แดงเทาโบ๊ทนะครับแล้วก็ได้หมดเลยอยู่ที่เราชอบนะครับ ดูนะครับ ตืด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  นู่นนะครับ สองคอกนี้นะครับ พี่พรปล่อยนะครับ หล่อ อืม เดี๋ยวผมใส่หลังเบอร์ให้นะครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนไปแล้วครับสวัสดีครับ พี่พร อันเนี้ยเจ็ดแปดเก้านี่ ชื่ออะไรนะเจ้าอะไรนะ
เจ้าวินเนอร์ค่ะ
เจ้าวินเนอร์กี่แชมป์ครับ
อ่าแชมป์หลายสนามแชมป์ในรุ่นนะคะ intermediate แชมป์แล้วก็ Reserve Grand
intermediate แชมป์ Reserve Grand
เอ๊ Reserve Grand ได้ได้ได้กี่ได้กี่สนามลูก Reserve Grand ได้สองสนามค่ะ Reserve Grand ได้สองสนาม
ลูกลูกใครฮะ
ลูกของสโนว์ค่ะ
ลูกของสโนว์นะเห็นไหมครับกี่เดือนแล้วครับกี่ขวบแล้ว
ค่ะยี่สิบสอง
ตัวนี้ ยี่สิบสองด้วยนะครับ ตัวนี้พี่พรก็น่าจะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งหรือพร้อมปล่อยไหม
ตัวนี้ขายแล้วค่ะ
ขายแล้วโอ้โหไปไหนไปอยู่ไหนครับ
อ่าราชบุรี
ไปอยู่ราชบุรีนะ
ขายแล้วแต่คราวนี้ลูกค้ายังยังไม่ยังไม่รับไปค่ะ
โอ้โห ยี่สิบสองเดือนครับ อือหือ สูงร้อยวันร้อยห้าสิบห้าเกือบร้อยหกสิบครับเนี่ย
ค่ะมันเป็น อ่าหัวเฟรมกลางนะคะ
ตัวนี้เฟรมกลางนะ
ค่ะ
เฟรมกลางผมว่าก็เป็นเป็นเฟรมที่นิยมกันนะ
ค่ะใช่
บางคนก็ไม่ชอบใหญ่บางชอบขนาดประมาณนี้ ได้นะครับได้นะครับ
แต่ว่าเขา
เขาเขาเชื่องไหม
กล้ามเนื้อเชื่องค่ะกล้ามเนื้อเขา
เชื่องไหม
ลงลึก
อืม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  โบ๊ทนะครับโบ๊ทแบบสุดๆเลยครับ คือถ้าเกิดผสมแม่แดงแม่ขาวนี่ออกมาได้หมดนะครับเนี่ยได้หมดเลยออกแดงด้วยนะครับ
ผสม แม่สีขาวก็จะได้โบ๊ท
อืม
ผสมแม่แดงก็แดงไปเลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวเลขสวยด้วยเจ็ดแปดเก้า
ตั้งใจค่ะ
<laughs> ตั้งใจใช่ไหม <laughs> ตั้งใจด้วยนะครับ อือเฟรมกลางนะครับเฟรมกลางก็ร้อย ร้อยห้าสิบห้าร้อยหกสิบนะครับ
ค่ะ
ได้ได้นะครับ แต่เขายืนนี้งานประกวด ได้ตามแชมป์นะครับนะครับ รอเลยนะครับ แล้วเจ้าของมาจะมาเมื่อไหร่ครับเนี่ย
อ่าสิ้นเดือนค่ะ
สิ้นเดือนนะ เขามารับเองหรือว่าเราต้องไปส่งครับพี่พร
ไปส่งค่ะเดี๋ยวไปส่งให้เขา
ก็คือส่งฟรีเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้ไปเยอะไหมบอกบอกราคาได้ไหมครับพี่
<laughs> ราคาต้องขอสงวนนิดหนึ่ง
<laughs> ราคาขอสงวนนะครับ ดู บ้านท้ายครับโอ้โห ดูเจ้าสโนว์
<laughs> ทายาทสโนว์
อืมสโนว์เขาดูโอ้โหเมื่อเริ่มเทิมเลยนะครับ นี่นะครับผลผลิตจากเจ้าสโนว์นะครับ
ค่ะ
ก็พ่อพันธุ์น่ะมีคนมาเอาไปทั่วนะทั่วประเทศนะพี่พร
ทั่วประเทศค่ะ พ่อพันธุ์ ยู เอ็น จริงๆแล้วตัวผู้เยอะนะคะแต่ก็คือ
เออ
อย่างที่เห็นนะคะไม่ไม่เหลือ
พี่พรครับ ผมพาพาผมไปดูตัวเจ้าตัวเนี้ย
ไม่เหลือ
ตอนนี้เขาโชว์แล้วเริ่มโชว์ตัวแล้วเด็กๆที่พร้อมนะครับเนี่ยครับในเมื่อกี้ผมแอบมาถ่ายรูป เจ้าตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่พรเนี่ยความสูง ความสูงร้อยสามสิบร้อยเกือบร้อยสี่ครับ
ร้อยสามสิบร้อยสามห้า ค่ะประมาณ
แล้วก็อายุประมาณเท่าไหร่ครับตัวเนี้ยพ่อแดงเนี่ย
อ่าสิบเดือน
สิบเดือนนะ
ค่ะ
อ่า ติดจองหรือยังครับพี่พร
ตัวนี้ยังค่ะ
ยังนะ ราคาหลังไมค์
ค่ะ ราคาหลังใหม่
สองอะไรนะฮะพี่พรสองห้าสี่ทับสอง
อ่าอันนี้คือแม่ค่ะ ตัวเบอร์เขา
อ๋อเบอร์เขาอยู่ที่ไหนฮะ
เขาจะอยู่ข้างตัวข้างตัว
ข้างตัวฝั่ง
ตัวด้านขวา อ่า เก้าหนึ่งเจ็ด
เก้าหนึ่งเจ็ดอ่าเก้าหนึ่งเจ็ดนะเชื่องด้วยเมื่อกี้ผมจับได้สบายเลยอ๋อฝึกแล้ว
ฝึกแล้วค่ะ ตอนแรกว่าจะเอาไปเดินสนามอะค่ะ
ใส่ขุมนี่ก็คือ
พอดีอายุเขาไม่ทัน
อืมนู่นนะครับลูกเจ้าสโนมาแล้วเริ่มเทิมเลยตัวนี้อันนั้นติดจองหรือยังใส่ขุมเนี่ยหรือว่า
มา ยังค่ะยัง
หรือว่าเอาไปเดินมา
ยังเอาไปเดินสนามมา
อ่า ตัวนี้ก็จะอายุเยอะกว่าเขาหน่อยนึงถูกไหมครับ
อันนี้สิบสี่เดือน
อ่าสิบสี่เดือน อันนี้ สิบเดือน
ค่ะ
สองขวบก็พร้อมแล้วเนี่ยพร้อมพ่อคุมฝูงได้เลยนะครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ลูกเจ้าวีซ่านะครับ ถามอย่างนี้ ใครที่จะเป็นพ่อพันธุ์นี่จบเลยนะพี่พร
ค่ะ
เพราะว่าเขาแดงเข้มมากตัวนี้แดงเข้มมากเลย
ค่ะ แดงเม็ดมะขาม
ผมมาเอะใจเตะตาตัวคือเจ้าตัวนี้แหละครับ เก้าหนึ่งเจ็ดอ่าเก้าหนึ่งเจ็ด นี่ครับพี่พรเขาจะให้ อ่า ฝุ่นข้าวโพดผสมกับกากน้ำกากกากมันนะครับ
ค่ะใช่
ผสมให้ ชุดเพาะที่จะ
กินง่ายๆค่ะ
เอาไปนะครับ อ๋อที่ติดในใบหูนี่คือแม่เขาใช่ไหมครับ
แม่ค่ะ ด้านบนแม่ด้านล่าง
แต่เบอร์
ด้านล่างพ่อ
อ๋อ อ๋อนะครับ นู่นครับติดเบอร์ ตีเบอร์ไว้นะครับ ราคาก็จะหลังใหม่อีกแล้วชุดนี้เป็นชุด พร้อมปล่อยนะครับใครที่ ท่านใดลูกค้า ที่เคยมาเอาก็มาเอาอีกได้นะครับ <laughs> ที่ UN สนั่นฟาร์มอันนี้แม่ตัวนี้ก็ เพศเมียนะครับ เก้าหนึ่งห้า เบอร์ดีเบอร์หล่อด้วย กินอิ่มแล้วมั้งครับเนี่ยไม่อยากจะกินกันแล้วเนี่ย
ค่ะ เริ่ม
ก็หลังจากนี้ก็จะเป็นฟางเป็นฟางให้ฟางนะครับ
ฟางค่ะ ฟางหรือหญ้าสด
ให้ฟางหรือหญ้าสดก็มีเมื่อกี้เห็นน้องเขาไปช็อปมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ประมาณกี่ช็อปอะวันหนึ่งอะ หรือ
วันละช็อปเต็ม
วันวันละช็อปแค่นั้นเองนะครับ
ๆ ให้ให้แต่เด็ก
นู่นนู่นนู่น
เด็ก เพราะว่าเป็นฝูงแม่พันธุ์เราให้ฟางค่ะ
อ่า
เพราะว่าปริมาณหญ้าไม่เพียงพอที่จะให้อะค่ะ
หญ้าไม่เพียงพอเนาะเพราะว่าหน้านี้ฝนยังไม่ตกเลยนะพี่พรเนาะ
ใช่
นี่ครับ อืม ชุดนี้ก็พร้อมปล่อยเหมือนกันเนาะแต่อายุจะน้อยกว่าเขา
ค่ะ รุ่นนี้
อันนี้ประมาณหกเดือน
รุ่นนี้ถ้าสนใจก็ต้องรอนิดนึงค่ะ เพราะว่าพรจะส่งให้
อ๋อ
ตอนเขาอายุแปดเดือน
อ๋อ
อันนี้มันได้ห้าเดือนนิดๆเพิ่งตีเบอร์ค่ะ
อ๋อห้าเดือนกว่าๆเองนะครับ อืม ต้องตีเบอร์ก่อนอันนี้เพิ่งตีเบอร์เนาะ
ตีค่ะเพิ่งตีเบอร์
ใช่ครับ
อยู่ในระหว่างส่งจดทะเบียน
ครับ โอเคครับผม